แล้วก็ตอนนี้เอจะไปซื้อแบบนี้แบบทากะนะ เป็นที่ติดมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าใช้กับจักรยานได้ คือเอจะไป Uber โดยจักรยานคันนี้นะ ก็เลยเดี๋ยวเพื่อความสะดวก เอก็จะไปซื้อแบบน้องมารวยนะคะมาติด เดี๋ยวเราจะไปซื้อกันตอนนี้เลย นะ เสื้อกันฝนมีแล้ว ซื้อที่ติด เนาะ โอเค
เอ๊ะจัง
อืม
เมื่อกี้ที่ติดนะหยุดกี่ point รู้ไหมกี่ที่
ไม่รู้
หกที่หกที่
รอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อ
ให้ดูที่หลังนะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ก็คือกล้องไม่ขยับ
กล้องไม่ขยับโทรศัพท์ไม่ขยับ
โทรศัพท์ไม่ โทรศัพท์ไม่ขยับ
อ๋อ
ไม่ลง
อ๋อ ก็แอบตื่นเต้นนะ เพราะว่าออกไปแล้วจะเจอปัญหาอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็
อืม
แต่ว่ามีสิ่งที่อยากได้ไงก็เลยแบบ
ครับ
ตั้งใจทำจริง
เอ๊ะจังทำจริงนะ
เนาะ
ทำเองนะ
<laughs> ใช่
<laughs> เก่งมากจัง
ให้ดู ได้ออกกำลังกายด้วยไง
ใช่ใช่คนที่จักรยานได้ออกกำลังกายใช่
อืม แต่ถ้าวันไหนปวดท้องไม่ไปนะ
โอเค
<laughs>
ไม่ต้องไปทุกวันจ้ะ
ไม่ต้องไปทุกวัน อืม
นะจังโอรากันยังนะ
น่าจริงน่าจริง
เอ๊ะจังถ้ากะหิวด้วย
อ๋อ
กินไดรฟ์สรูได้ด้วยไหม
โอเค
ได้
เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป ที่ร้านขายที่ติดมอเตอร์ไซค์นะคะ ตามเอกับทักกลับไปเลยค่ะ
ไม่ タカカバン
อืม ระหว่างทางที่จะไปซื้อที่ติดจักรยานก็ หิว
เอ๊ะจังถ้ากาทำบางวันอุบาแล้วนะ
อืม
ได้สี่บาง
อาริกาโต
ครับ <laughs> จะถึงแล้วถึงแล้ว มัคโดนัล
いらっしゃいませ、こんばんは。ご注文どうぞ。
あ、ビッグマックの
はい。
セットが一つで、
はい。
ポテトの味を、ダブルチーズバーガー味
はい。
に変えてもらって、
はい。
爽健美茶の大きいのにできますか？
あ、
はい。
ポテトは M サイズでよろしい
はい。あ、
ですか？
それと、エビフィレオが一つと、
はい。
あと、三角チョコパイのティラミス味。それでお願いします。
当店は手渡しでよろしいですか？
はい。
はい、ありがとうございます。1280円です。前までどうぞ。
はい。えちゃん、パンソングロイペシ。
車進みましたら、そのまま車線の方。
はいはい<laughs> ต้องรอข้างนอกเลยจ้ะรอที่นี่ครับผม
ใช่
ありがとうございます。
はい。よっしゃได้แล้ว
อืม
ちょっと待ってね。納豆お腹すいたか？はいはい、いきます。よいしょ。
ก็เดี๋ยวเราจะกินแมคโดนัลด์ในรถแล้วก็ไปซื้อของที่ร้านเนาะ
ครับ
โอเคแค่5 โมง กว่าๆก็คือมืดแล้วนะ ลิโคแรนนะคะเป็นร้านขายของ เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์หมดเลย ถ้ากัดจำได้ใช่ไหม
อืม
อันนี้เปล่า เหมือนของทับอ่ะ อันนี้จำได้อะ
อันไหนจำได้ไหม
เอาอีกแล้ว
มีไหม
จำไม่ได้ถ้ากะบอกว่าเท่าไหร่นะอันนี้ปะ
คนเล็ก ไม่ใช่ไม่ใช่
2,000 กว่า
これเท่าไหร่
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้โอ้มีอันเดียว
2,200 อ๋อเหรอ
นี่นี่ที่ตากใช้
อ๋อ 600 กว่าบาท
อืม อืม
อืม
สำหรับมอเตอร์ไบค์สมาร์ทโฟน
อืมคือถ้าอันนี้เสียอันนี้ซื้อได้เนอะทากะ
อืม
ไอเนี่ย
อืมใช่ใช่
เปลี่ยนได้
ใช่แต่ไม่เสียง่ายนะถ้าก็ใช้นานแล้ว
อ๋อ
อืม
อันนี้มีแบบกันนั้นด้วยเหรอทากะกันฝน
มี อ่า ใช่ไหม
ดีกว่าไหมหรือยังไง
อ่าฮอนโตโกโร
ใช่เผื่อไอจังซื้อ iPhone 12 Pro ไงจะได้ไม่เสียกันฝนตกดีไหม
อันนี้วันหลังวันหลัง
เนี่ย เนาะ
<laughs> อืม
เนี่ยทุกคนเดี๋ยวไอจังซื้อ iPhone ใหม่ค่อยมาซื้อนี้เนาะกันฝน
これ
อืมอืม
高いอยากได้จริง
เนาะ
แต่พ่อชาร์จไม่ได้ใช่ไหม
ต้องซื้อสองคน
พ่อชาร์จไม่ได้ใช่ไหม
คิดว่าได้เปล่า
อืม
กันน้ำ <laughs> โอเคนะคะว่าบกลับมา อีกวันหนึ่งนะเพราะว่าตอนนั้นที่เราไปมันมืดแล้วแล้วก็
อืม
วันนี้
โอ้ อืม
เป็นเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะจ๊ะ
มี ใช่
ไหนเอขอดูอีกทีนึงทากะให้ทุกคนดูก่อน
ได้ ได้
เป็นแบบนี้เนาะเออให้ดูอันมอเตอร์ไซค์ทากะเนาะ
อืม
อ๋อมันก็จะเหมือนน้องมารวยเนี่ยค่ะ แบบนี้แหละ แต่ว่าเอเอามาติด จักรยานของเอก็คือ มีน้องมารวย
แต่ว่านางพนักกัน
มีน้อง มีซับ <laughs> เอ๊ะมีจักรยานอีกนะเนี่ยมีจักรยาน3คัน
วันนั้นพนักงานที่ให้ก็เลยทัก
ถ้า
ที่นี่ก็ที่นี่
ตรงนี้ดีกว่าใช่ดูง่ายกว่า
こっちの方がいいかที่ย軍配ไม่ได้อยู่แต่ทงกว่า
อืม
ยากจัง
อืม นะ
โอเคนะได้แล้ว ของเอจันนะ
อืม
ลองติดตะกะให้นะ นี่
มันจะร่วงลงไปไหม
หนึ่งสองใช่ไหม
อ่า
อันนี้ไม่โปรไปน่าจะลงไป
อืม
ก็เลยมีอันนี้นางยาว อันหนึ่ง
อ๋อ
ตอนแรกก็แข็งนะที่ทากาไม่แข็งแล้ว
มันมีขายนะถ้าเส้นเสีย
ใช่ไหมหนึ่งสองใช่ไหม
อืม
น่าจะค่อยๆใช้ที่หลังง่ายกว่า
อ๋อ
ตอนแรกก็แข็ง
แล้วก็เข้า Uber
น่าจะนะเคสออกดีกว่านะ
อืม ไม่จังเข้า Uber เลย
วันนี้
ปุ๊บ แล้วก็ Uber จ้า
อือบ่านะ
นี่ Uber วิลาวัน นี่ ของ A อะ A เซตเป็นภาษาอังกฤษกับภาษา Thai ถ้าใครเห็นเห็นปะ <laughs> ถ้าเป็นของทักอะไม่มีอินเทอร์เน็ตหรอทำไมไม่ขึ้นอะนี่ไง
数円か
คือถ้า A ทำอะเห็นปะเอไม่แน่ใจเห็นปะแต่ว่ามันเป็นภาษา Thai
ภาษา Thai ほらภาษาอังกฤษかなภาษา
เนี่ย
Thai ภาษา
อังกฤษ
Thai
บางทีก็เนี่ยมหาลัยอะไรอะมองไม่เห็น
ใช่ใช่ใช่
เออแต่อยากจะเนี่ย คือถ้าเป็นเอจังเอจังจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
เออ จะเป็นภาษา Thai <laughs>
そうそう
แล้วก็ถ้าเราจะไปก็กดเริ่มได้เลย
โรรูมนุ่งดีไหมไม่เข้า
อันไหนได้ลองเสียงลองเสียง
โอเคนะ อันนี้นะช่วงโควิด
ต้องทำอะไรบ้างเอามีภาษา
ระวังอะไรยัง
Thai
อ่านได้เปล่า
อ่านได้
ใส่หน้ากากเปล่าใช่ไหม
<laughs> อ๋อ
โอเค
อ๋อ
แล้วก็โอเค
เออ
ใช่ไหม
อืม
อีกครั้งหนึ่งจะได้
เอาละอ่ะลองกด
นี่
เนี่ย อันเนี้ยคือเป็นเสียงแบบออเดอร์เข้า
อยู่ใช่ไหม
ใช่ ปิดปิด
ปิดนะเพราะว่ากลัวเข้า
<laughs>
อันนี้ปิดอยู่นะ
ใช่ เนี่ยแหละค่ะ Account A ภาษา Thai ได้แล้ว
บางที่ภาษาญี่ปุ่นนะ
อืม เอไม่ต้องห่วงนะคะ เวลาเอทำวิดีโอ เอก็จะใช้อันนี้ค่ะ มันจะเป็นที่เอาไว้ใส่คอค่ะ แล้วก็เอา GoPro ติดตรงนี้ เอก็ไม่ต้องถือไอเนี้ยค่ะ ใช้วิธีนี้ไหนถ้ากลับมาลองใส่คอให้หน่อย แบบเนี้ยนะให้ดู
あ、これな。タイビデオないこんな。
ใช่ เอก็จะถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูง่ายขึ้น
じゃあ、ラワナ、ラワナ。ハクな。
แต่มันเป็นหน้าหนาวเสื้อผ้าอาจจะเยอะแล้วมันก็จะแบบเนี่ยโอโปมันก็จะอยู่ที่คอ
うん。で、そう、ここにいて。
นะแล้วก็ต้องมีที่ชาร์จแบตสำรองเอมีแล้วนะคะ
うん
กระเป๋าใช้กับทากะอะไรอย่างเงี้ย
うん。
ก็เสื้อผ้าหน้าหนาวอะไรเงี้ยเตรียมตัว
これで、こうやって。で、やかよくないな。これで。
แต่คิดว่าหน้าหนาวออเดอร์จะเยอะนะคะ เพราะว่า
ねでちんく。
คนเขาไม่ค่อยอยากออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย
ねで
เนี่ย
<laughs> ใช่ครับเอจังอุบาสุสุนะได้จริงนะ
ไม่รู้แหละ
อืม
ก็ปั่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลองดูก่อนเอว่าอาทิตย์แรกเออาจจะมีตะกุกตะกักบ้างอะค่ะ
ครับผู้หญิงไปไหม
ยังไม่ค่อยคล่อง
ไปไหม
ไม่รู้ว่า
ไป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 ไม่หนตกไม่หนตก
<laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยฝนตกค่ะ ช่วงนี้แค่อากาศหนาวเฉย
อามเพนที่ยากหน่อย
ๆเนาะ
ทำได้แน่นอน
แม่ทำได้ไหม
นะ
แม่จะทำได้ไหม
ลองดูนะ
น้องเราแม่ แต่เอคงไปไม่ได้ไม่นานนะคะ ไปแป๊บเดียว
อืม
เนาะ
วันละสองพันพอ
โอเค ถ้ายังไงฝากติดตามแม่บ้านญี่ปุ่น Uber EP 3 ต่อไปด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปปั่นจริง
ครับ ใช่
กันแล้วนะ
โอเคครับ
โอเค ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าไง ไปด้วยล่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปด้วยล่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>